บัดนี้ พ่อเมื่อสุ ริโย เขิน บัวละผ้าฟ้าไม่ ลมพัดต้นดอกไม้กะจันโคกินหอม นะและเห็นเมฆแล่นล้อมนะกะเลือนเดือนกลางหาวตกถึงข้าวสิเดินไปกะภาควังเมียงไว้ ส่วนเอานางมาที่ไทย พร้อมบทตาสองอ่อนโคตรศาสานคุณสอนอาสนัยโมมา กับทั้งพร้อมวรดนาง นะสิ่งโมนี้บริจาคท่านหมดบอกแก่นางมาที่แก้วให้เตรียมตัวอุ้มลูกลาเอ้ยให้นางอุ้มผู้น้อยขันนางนาดกันหา ส่วนวาสาดีพาพี่เผา เสียวอุ้มมาจีฟูมไฟน้ำสนละท่าอุกอ่าง เดียวคืนหลังกะบ่แล น้ำตาย่อยว่าเยาลุง นาในขณะครั้งนั้นองค์พระเวทจึงเข้าเว้าบอกเราเมียควาน ว่ามาเสียง เจ้าจงอดสาเลิน อย่าเลยเพื้นทั้งเลี้ยวสิต้อยตำตีนตองนะเสือว่าเที่ยวในห้องสงสารอยากกะแยง นางเอ้ยบาปบุญเป็นผู้แต่งปรารถนาบ่ได้อะไรห้องราชวัง นะแต่ก่อนเฮาอยู่ยังเสวยลาดเป็นกษัตริย์บาดนี้เฮาพ้อยพาดสิภาควังเมียงไว้นั่งอย่ามัวเมายานนะการเดินทางที่หยุดย่อนนะมาจีเอ้ยหน่อยหนึ่งแหลดสีหอนตีนน้องสีเปื่อยพอง นะ องค์พระเวทเบาต่อน้องอ่อนอ่อนประลมขวานเข้าเมื่อไก่เวียงบังให้เบิ่งกันทอเนื้อน้องบนพระลาน้ำปองนะคงสิขึ้นนครเดชเหตุมันเป็นจังสี มในค่อยสร้างนะ ความพี สายนั่นละนามาเสียม โอ้ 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 โน